อโยไฮนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ sunkungChannel นะฮะโอเคครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ My Hero Academia The Strongest นะผมนะผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะผมนะจำไม่ได้นะผมจริงๆนะมันเป็นเกมมือถือ อ่าออกใหม่มาครับผมนะก็ตอนนี้ ผมก็เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับผมนะก็ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่สามสิบแล้วนะครับผมนะโอเคนะผมนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นการเปิดตัว ไอ ดี ของผมนั่นเองโอเค ไอดีผมนั้นมีอะไรบ้างครับผมนี่โอเคนะครับผมนี่เปิดดวงดีมากผมได้ออร์ไมโตะมาครับผมนะ มีหนามซ้ำยังไม่พอแค่นี้นะผมนะนี่การ์ดนะผมการ์ดออร์ไมโตะนะผมนะโอเคก็ได้ครบแล้วนะผมในตู้นะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูตู้ให้ดูนะผมนี่ จำกัดเวลาผมนี่เห็นไหมการ์ดสองการ์ดนี้แล้วก็ตัวละครออร์ไม โอเคนะ ผมได้มาหมดแล้วนะ ถามว่าผมจะสุ่มต่อไหมผมไม่สุ่มแล้วนะผมเก็บไว้ให้ตัวอื่นดีกว่าแล้วผมนะเพื่อที่จะ อ่ารอตัวอื่นในอนาคตที่จะเข้าตู้แล้วผมนะโอ้ยเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ โชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะผมนะ เกมว่าอาจจะกระตุกหน่อยนะผมนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมกากแมวมากทุกคนโอเคมันก็จะให้เราเซ็นนะครับผมนะ เอส เค ไว้ อ่าระบบการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะก็ให้เราเซ็นลายเซ็นนะผมแต่ก็ไม่มีผลอะไรนะผมลายเซ็น <laughs> ดวงอยู่ดีนะ อ่ะโอเคครับผมนะ เกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะผมนะตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟสอนหอม นะครับผมนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะผมว่ากายหงิดก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะผมนะ อ่าชาร์ต นี่หรือเปล่านี่ครับผมนะกายหงิดแล้วก็พี่กิจย้ายผมนะอยู่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะผมนะอันดับหนึ่งก็เป็นกายหงิดอยู่แล้วนะผมนะเทพทูแห่งการเติมนะผม <laughs> โอเคผมยอมเขานะผมว่า ผมเอ่อคิดว่าดีไหมกับการที่เขา อ่าอยู่เซิร์ฟเดียวกันก็ถือว่าดีนะผมแล้วก็อาจจะเจอเห็นหน้ากันบ้างนะผม โอเค แจ้งเตือนขึ้นนะผมไม่เป็นไรโอเค แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งละกันนะผมนะก็เคลียร์ quest ละกัน อ่าเคลียร์ไม่ได้ครับผม ตั้งเลเวลสามสิบเอ็ดก่อน
A few moments later.
โอเค level up แล้วนะ โอเคการเคลียร์ quest ก็จะเป็นประมาณนี้ผมแล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะเลย เกมนี้แจกเงินเยอะมากดูดูดิทุกคน เงินผมเกือบสองล้านแล้วอะ โอเค ผมวันนี้ผมอาจจะมาไม่รีวิวละเอียดแล้วผมนะว่ามีฟังก์ชันระบบเกมอะไรบ้างผมผมก็จะมาเน้นอ่ารีวิว การเล่นให้ดูนะผมนะ โอเค แล้วก็มารีวิว ไอ ดี นั่นแหละ จุดประสงค์วันนี้ของผมก็คือมารีวิว ไอ ดี ของผมที่ เล่นมาแล้วเป็นเวลาประมาณเจ็ดวันนะ เจ็ดวันได้มั้ง แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะนะ <laughs> มีเกมอื่นที่ต้องเคลียร์เยอะมากเลย โอเค ข้ามเรื่องไป โอเค เราก็จะมาเคลียร์ quest นะผม บทข้อความใครอยากอ่านก็อ่านได้นะผมนะแต่สำหรับผมแล้วผมดูอนิเมะมาแล้วผมก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน อาจจะเสริมเนื้อหาของอนิเมะเข้ามาด้วยนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันจะเป็นเกมอะนะ โอเค เรารับ quest กับหมายเลขสิบสาม ถามถ้าถามผมว่าผมปรับภาพระดับไหนผมผมบอกตามตรงเลยนะว่าผมปรับกากที่สุดนะผมนะ เพื่อที่จะให้เล่นลื่นที่สุดนะ เพราะว่าการ combo เกมนี้คือสำคัญมากนะผมนะ ผมก็เลย ปรับให้มันต่ำที่สุดเลยนะผมปิดทุกอย่างนี่ต่ำทุกต่ำที่สุดเลยเอาจริงผมเปิดระดับทั่วไปตรงนี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะกระตุก โอเค งั้นไปต่อกันเลย เคลียร์เนาะ ถ้าภาพกากก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่เกมนี้คือเครื่องไม่แรงนี่คือปรับภาพสูงๆไม่ได้เลยนะ ยอมจริง โอเค ก็มี quest รายวันแบบ อ่า ให้อารมณ์เหมือนกับ One Punch Man นะผมนะ ปั๊บ โอเค เราเคลียร์ quest หลักเลย ปั๊บ นี่นะผมนะ การเคลียร์ quest หลักมันจะขึ้นประมาณนี้นะ โอเค พลังทีมเราสามารถเคลียร์ได้นะผมนะ ก็เคลียร์เลยละกัน แต่ผมเคลียร์ให้ดู ด่านหนึ่งก่อนละกันนะผมนะ แล้วนอกนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม เข้ามาเรียนรู้ในเกมเอาเองละกัน โอเค แล้วก็กดให้เขานำทางอัตโนมัติเลยนะ หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้นะ โอเค ถึงเป้าหมายแล้ว โอเค โจมตีเลย เกมนี้มันสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะทุกคน กะจังหวะดีๆ หลบ โดนอยู่ดีนะเมื่อกี้นี้ ผมชอบเคียวมากกว่านะ หลบปั๊บนี่ฮะ เคาน์เตอร์ตุ้ม นี่แน่ การ combo ตัวละครเดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลังนะค่อยสอนทีหลังนะผมนะ เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีการ combo ที่แตกต่างกันออกไปนะ แต่เกมนี้ผมชอบอ่าการ combo ของออลไมท์กับมิโดริยะสุดแล้วนะพริ้วมาก อันนี้ให้ทำอะไร คุ้มกันเป้าหมาย หนึ่งสองสาม ชาตีนี่ วับเข้าไปเลย หนึ่งสองชาตีหนึ่งสองสามตุ้ม ตุ้ม หนึ่งสอง พายุทอร์นาโด ออกไม้เป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีธรรมดานะทุกคน นี่แค่ตีธรรมดาก็เก่งแล้ว <laughs> โอเคถึงคราวพระเอกของเรานะมิโดริยะอิซึกุ ไป เดี๋ยวซิเราจะเจอศัตรูประเภทไหนน่าจะเจอศัตรูที่อยู่เยอะๆนะ มิโดริยะนี่เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดมีศัตรูอยู่เยอะๆนี่คือเป็นอะไรที่โกงมากนะ เพราะ skill พี่แกคือถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้ก็จะรี skill นะ ก็เหมือนไหลเออเหมือน มันไหลได้ เนี่ยทุกคน ไหลแล้วไปแล้วตุบตับตุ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 บไปต่อครับ ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่ถึง ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไหลครับ โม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  ต่อยออกทำไม อันนี้มันมีโล่นะทุกคน Air Force โอเคก่อแตก โอเค อยู่กลางอากาศต่อยไม่ได้ อันติไปเลยครับ สื่อแมสสื่อ อืม อืม นี่แน่ ตอนนี้โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนละประเด็นอะ <laughs> บอสปรากฏตัว โอ้ทำไมให้โมโมมาสู้ล่ะทำไมเอาไม้อยู่ใกล้ทำไมไม่เอาเอาไม้มาสู้ ตัวละครโมโมนี่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ skill สักเท่าไหร่นะ แม่นางนี่เป็นอะไรที่ combo ยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมว่า เธอจะเป็นคนที่โกงในระบบ พี วี พี มากนะถ้าเกิดจัดจับสามคนอ่ะเพราะเปิดมาปุ๊บ อ่าเธอจะ ทำการ เรียกป้อมออกมาสองป้อมนะแล้วก็ช่วยยิงนะ แล้วก็สามารถสร้างได้นะนี่สร้างป้อมเห็นปะ หลบ คอมโบเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนเป็นเคียวแล้วตุ๊บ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  ตุ๊บ คอมโบไม่ทัน เกาะเขาจะแตกแล้วนะ โอเคก็แตก ไปเลยต่อครับ อืมอันติเลย ตุ๊บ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  อืม เรียบร้อย กราดยิงในระยะเผาขน โอเค ท่านี้เราก็ เคลียร์ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคแล้วก็ส่ง quest นะปุ๊บ อ่านี่ คือสำเร็จแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์มา การเคลียร์ quest เราจะได้อุปกรณ์มาแล้วผมนะทุกคนนี่ก็สามารถเอามาใส่ได้แต่ผมรอให้มันเป็นสีม่วงก่อนแล้วค่อยมาใส่ดีกว่านะ ก็สามารถตีบวกอุปกรณ์ได้นะผมนะอ่านี่ตีไปเลยจุบ จุบ อ่ะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็มา รีวิว ไอ ดี คร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะ เออถามว่ารีวิว ไอ ดี คร่าวๆยังไงครับผมนะก็มาเปิดให้ดูนะผมว่าผมมีตัวละครอะไรบ้างผมนี่ก็มีประมาณนี้ครับผมนะตัวระดับ S นี่คือหายากมากเลยนะผมนะสำหรับผม คือว่าผมไม่ค่อยได้เปิดตัวละครก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ผมเปิดตัวละครแค่รอบเดียวผมนะก็คือตู้ของเอาไหมก็คือสุ่มครั้งเดียวออกเลย แล้วนอกนั้นผมก็ เอามาสุ่มการ์ดนะผมนี่การ์ดสองรอบนะผม ก็ยี่สิบโลนะผมการ์ด ใบแรกก็จะได้อันนี้มาใบที่สองได้อันนี้มานะผมนะโอเคก็ครบนะผมสำหรับตู้เอาไหม อ่ะโอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะว่าผมนะถ้าเกิดใครอยากจะให้ทำอะไรใน เกมนี้ผมนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะพิจารณาแล้วก็เอามาทำคลิปอีกทีนะผมนะโอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม see you again next time ผมบ๊ายบายครับผม ありがとうございます皆さん。